คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ วิญญาณ โลกหลังความตาย นรก สวรรค์ ธรรมะพิสดาร ผิดแปลกจากความเชื่อทั้งหมด ความรู้ทั้งหมด ได้มาจากครูทิพย์ในสมาธิ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างสูง
ก็คืออ่าอันนี้แม่พูดถึงเคสแม่ด้วยนะที่แม่ไปแก้ให้เขาเนี่ย
อ่า ครับ
แม่บอกแล้วว่าจะเป็นระดับของพันกลางถึงชาวบ้านอย่างเขามีเงินหน่อยเนี่ยเขาก็จะไปสร้างพระนู่นนี่นั่นใหญ่ๆได้
อ่า
เป็นกุศลที่ใหญ่จนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิลดกำลังลงได้อ่ะพอระดับชาวบ้านของเราเนี่ยพอทุกข์ต่างๆนานาจิตมันตก
ครับ
พอจิตตกพลังงานเปลี่ยน
อ่า
เป็นพลังงานที่มืดบอดคิดไม่ออกนอนไม่หลับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปสวดมนต์บางคนสวดไปเลยแม่เจอด้วยนะสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
อืม สามชั่วโมง โอ้โห
ยอดพระการไตรปิฎกเป็นร้อยจบก็มีเพราะว่าอยากพ้นทุกข์แล้วก็ไปวัดเจ็บไข้ได้ป่วยไม่รู้สาเหตุ
อ่า
แล้วก็ขัดสนยิ่งกว่าขัดสนเรื่องเงินทองอีก
อืม
บางคนถ้าเกิดว่าบุญน่ะมันเสมอกันกับวิบากหรือต่างๆเนี่ยก็ดูสิว่าถ้าทำบุญเร็วก็ขึ้นได้แต่บางคนวิบากมันแซงหน้าวิบากที่ไม่ดีถึงทุกข์ทีนี้พอเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออะไรต่างๆเนี่ยพอเรารู้ข่าวแล้วก็รู้กันมาแบบนั้นว่าการสวดพันยักษ์เนี่ยคือการที่สะเดาะเคราะห์ <coughs> แม่เป็นยังไงวะเนี่ยอย่าแกล้งกันนะท่านยักษ์
อืม อืม
ต่างๆนี่คอแห้งตลอดเลยไม่ให้พูด
<laughs> ก็เขาก็คงคิดว่า เอ๊ะ ทำไมสวดเป็นสี่ สี่จบ ร้อยจบ ไม่ดี ชีวิตกลับแย่ลง
ใช่ก็เจอมิจฉาทิฏฐิ
อืม
ใช่ไหมลูกแต่ว่าตอนนั้นน่ะเนี่ยเราก็ไม่ได้ยกความความไม่ดีทั้งหลายให้พวกยักษ์คนธรรพ์ต่างๆนะหรือพญานาคนะแต่เราเล่าต่อเมื่อกี้เราเล่าถึงประวัติไงลูกว่าทำไมต้องสวดแล้วก็มีการกำเนิดเกิดมาของพานยักษ์เราเล่าจบไปแล้วเราก็ไม่ได้ว่าเหล่านี้นะเดี๋ยวแม่คอแห้งไปเรื่อย
อ่า อ๋อ อ๋อ อ่า
<laughs> ถ้าใครสวดบทอาตานาติยะได้เนี่ยที่พ่อสุวรรณเราพูดต้องถูกอักขระถูกอักษรทั้งหมด
<laughs> อ่า
ท่านยักษ์ต่างๆเนี่ยหรือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งหมดละกันที่อยู่ในปกครองท่านท้าวมหาราชทั้งสี่อ่าเดี๋ยวนี้เริ่มดีขึ้น
อ่า อ่า
<laughs> อันนั้นคือเราจบไปแล้ว
อ่า
อ่าเรื่องนั้นนะนะพอเสร็จแล้วลูกไอ้นั้นยกไปเข้าใจแล้วว่าพานยักษ์คืออะไร
ครับ
แล้วมาแล้วมีการสวดขึ้นมาทำไมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนที่ว่าถึงรัชกาลที่หกใช่ไหมลูกพ่อขุนรามคำแหงมาเนี่ย
อ่า
สวดคือสวดบ้านเมือง
อ่า
คือมันจะมีของรบกวนเยอะทำให้บ้านเมืองเดินไปไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยสวดบทนี้บูรพาจารย์ท่านคิดค้นขึ้นมาได้บางท่านนะพูดง่ายๆท่านสื่อสารได้นั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ ก็คือส
ที่เป็นเกจิ
สมัยนั้นก็เกจิเยอะใช่ไหม
ถูกถูกปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคือสื่อสารนั่นแหละพูดง่ายๆเรานะ
อืม อ่า
สื่อสารกันด้วยอภิญญาญาณ
อ่า
ก็ได้รู้มาทีนี้ก็มาสวดถูกต้อง
อื
อ่า
ม
พอรุ่นราวปุ๊บพอใครทุกข์เนี่ยพอเจ็บขาบ้างเออทำกินไม่ขึ้นบ้างก็คิดโอ้สงสัยจะอยู่ในเคราะห์ก็ไปสวดพันยักษ์การลักษณะการสวดพันยักษ์มีสองแบบด้วยกันลูก
ครับ
แบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
อืม
อ่าแล้วก็แบบฮือฮือฮืออย่างเงี้ย
เออ ใช่ แบบว่าเท่าที่เคยเห็นนะเนาะ
เลียนแบบเสียงยักษ์
อาๆโอ้
เลียนแบบเสียง
โฮ
เออเลียนแบบเหมือนเสียงท้าวเวสสุวรรณใช่
อย่างเงี้ยใช่ไหม อา ถ้าถ้าใครยังไม่รู้ ถ้าใครยังไม่เคยดูก็จะดูผ่าน ๆ อะเนาะ ที่แบบ
อ่า
เขาจะมีเหมือนผ้าปิด หรืออะไรอย่างใช่ไหม
อ่าอ่า
แล้วก็จะมีแบบคน คนแบบว่าเหมือนของขึ้น หรืออะไรเงี้ย แล้วเขาจะตะโกน
ใช่
โฮ
อ่า
อย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่จะมีสายสิญจน์บนหัวเรา
อา ๆ ใช
ก็จะมีผ้าปิดหน้าบางๆเหล่านี้นะลูก
่ๆๆ อา
ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะการสวดมนต์เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปคุยกันต่อ
อืม มันมี สอง สายใช่ไหม เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่า
อืม
ว่ามีแบบนุ่มนิ่ม
ใช่
กับแบบเหมือนเลียนเสียงยักษ์
ใช่แต่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นจะเป็นเสียงยักษ์นุ่มนิ่มเขาจะสวดกันในวัง
อา เลียนเสียงยักษ์ อ๋อ
นะไม่ใช่โว้โว้ไม่ใช่นะเขาจะสวดกันในวัง
อ๋อ อืม
ไม่ใช่แบบนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผู้ที่สวดอย่างนี้ได้คือต้องไปเรียนรู้
อืม
ไม่ใช่เอ่ออย่างพระเดชพระคุณท่านเนี่ยไม่ได้ว่าสวดได้ทุกท่าน
ครับ
ท่านก็คือจะเก่งประมาณนึงนะท่านที่สวดนะอันนั้นเราก็คือยกไว้แต่นี่เราพูดในแง่มุมของเอ๊ะเวลาแบบปานกลางถึงรากหญ้าเนี่ยทำไมไปสวดแล้วเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาเพราะแม่เจอเคสหลายเคสเลยพอเราเกิดทุกข์ใช่ไหมลูกก็จะไปรวมตัวเคราะห์ร้ายทั้งหลายเขาก็จะมีสายสิญจน์ก็จะมีผ้าปิดเอาไว้ให้
อืม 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 อืม
ก็ต่างๆก็จะมีของขึ้นบ้างอะไรที่แอบแฝงอยู่ในร่างกายเพราะบทสวดเนี่ยมันใช้ได้
อ๋อ
มันใช้ได้จริงนะแต่ก็นั่นน่ะก็จะมีของคนอื่นกลับมาด้วย
มีของคนอื่นกลับมาด้วย
ก็แล้วแต่ว่าเราไปสัมพันธ์กับอะไรนะที่สวดก็ต่างคนต่างใช่ไหมลูก
ใช่
พ่นกันเยอะแยะไปหมดเลยตอนในพิธีเนี่ยมันไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกลูกเพราะว่าเขาจะทำสายสิญจน์กันเป็นรอบวงเอาไว้
อืม
แต่สวดเนี่ยเขาสวดให้ไล่ออกไปใช่ไหมลูก
ใช่
อ่าก็ออกจากวงสายสิญจน์เท่านั้นแล้วก็วนเวียนอยู่ในวัดอย่าลืมนะที่เราไปเรามีเคราะห์กรรมไม่รู้สัมผัสกับอะไรเคราะห์กรรมนั้นบางคนกลับมานะลูกที่แม่แก้เนี่ยขานี่บวมเป็นขาเออเขาเรียกเท้าฉาง
อืม
สองข้างกลับมาก็ดีพอแม่เพ่งจิตเข้าไปดูเนี่ยเอ้ยมาจากสวดพันยักษ์เหรอหรือบางคนนะมานะคุ้มคุ้มร้อนคุ้มหนาวตลอดเวลาก็นึกว่าตัวเองโดนของ
อืม อืม
พอแม่ไปสวดพันยักษ์มาเหรออ่ะก็ใช่ก็ต้องอาบน้ำมนต์กันแก้กันแม่จะบอกว่าการสวดพันยักษ์ใช้ได้จริงแต่ก็เหล่านี้เขามีฤทธิ์อย่างที่แม่บอกอะเออแต่พูดผีปีศาจเขาอาจจะไปเตลิดเตลิ่อนะแต่ที่เขามีที่เขาถ้าเกิดเผอิญเราไปเจอแบบลักษณะของเทวดาเขาขวางเราอยู่เนี่ยอย่าลืมนะว่าเขามีฤทธิ์เขาไม่ได้ที่ไม่อยู่ในสายสิญจน์นะเขาอยู่ได้
อืม อา
แล้วก็ออกไปได้ส่วนพูดผีปีศาจเนี่ยเขาออกจากวงล้อมไปแต่นั่นแหละเขาอดอยาก
อ๋อ
เขาจะคอยกลับมาอยู่กับคนที่มีบุญ
อ๋อ
เพราะทุกคนที่ไปคือคนมีบุญนะเขาไปสวดมนต์ตรงนู้นเข้ากรรมฐานตรงนี้มาแล้วพอออกไปรอนอกศาลากันนะพอเรากลับคนมักพูดว่าไงเออกลับกลับบ้านกลับบ้าน <laughs> กลับกันไปกลับกันเลย
อ๋ออืม
เออขึ้นรถขึ้นรถเป็นคำอนุญาตที่เขาสามารถติดตามเราได้แต่เทพเทวาที่ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิทำโทษฉันจะทำโทษแกอย่างหนักอย่างหนักก็เจอสารพัดอุปสรรคในชีวิตเลยก็ต้องหาคนที่รู้อีกนั่นแหละลูกไปหาท่านหมอดูต่างๆไปหาโหราศาสตร์ต่างๆเพื่อจะดูจะแก้ไขเผอิญไปเจอครูบาอาจารย์ดีท่านก็แก้ไขให้ เผอิญไปเจอครูบาอาจารย์ที่ไม่ดีก็แย่หน่อยท่านเผอิญว่าเรื่องนี้เขาท่านไม่แก้นั่นแหละในวงของการสวดภาณยักษ์ ถ้าท่านกลับมาไม่เป็นอะไรบางท่านก็แบบออกอาการใช่ไหมลูกก็จะกลับมาติดอาการนั้นนะบางคนเดินไปในตลาดก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ก็มีมันจะมีกฎอยู่อย่างหนึ่งลูกเวลาเราไปทำการสวดพิสดารแบบนี้เราต้องมีเปิดแล้วมีปิดร่างกายของบุคคลนั้น
ครับ ครับ อืม อ๋อ
อ่าแล้วก็มีวิชา ที่จะต้องเก็บวิญญาณเหล่านี้ส่งเขาเกิดให้ได้ไม่นั้นเขาจะเล่ร่อนไปไหนเขาก็ต้องกลับมาที่เดิม
เออ
เขาก็ยังอยู่ถ้าเขาไม่ถึงภพภูมิอันนี้คือที่ไม่รู้เนี่ยกันเนี่ยคือไม่ถึงภพภูมิเขาจะไปไหนไม่ได้เผอิญส่วนใหญ่อยู่กับเราเป็นสัมภเวสีกับเทวดาที่เป็นมิจฉานี่แหละ
อา อืม
อืมก็ไปไหนไม่ได้เพียงแต่ว่าเหล่านี้เราจะทำยังไงให้เขาเนี่ยเป็นเจ้าบุญในคุณเราได้หรือเทวดาที่เป็นมิจฉาเนี่ยเข้าใจในธรรมะนี้ได้เข้าใจว่าเออศีลห้าทำไมต้องถือ
อืม
ขนาดผู้เจ้าพูดอะยังไม่ฟังเลยแล้วเราพูดแค่ไหนล่ะถึงจะฟังฉะนั้นเราก็ต้องทำดีไม่รู้จะดีแค่ไหนก็อันนี้แหละสวดให้ได้
อา
อืมที่แม่บอกบทนี้แหละเขาก็จะไม่ยุ่งกับเราถ้าเป็นทาง ของสายเทวดานะที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นสายของวิญญาณต่างๆเราก็ต้องสื่อสารให้ได้จริงๆว่าเขาจะเอาอะไรกันแน่
อืม
เพราะอะไรอย่างที่แม่บอกว่ากุศลน่ะที่จะใช้ในชาตินี้น่ะ ยากมาก เพราะต้องประกอบด้วยสามอย่างที่แม่พูดยกเว้นว่าสื่อสารให้รู้กันจริงๆเลย เพราะว่าผีก็คือคนน่ะ อุปนิสัยใจคออะไรเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นอะไร
อืม อืม
อืม